สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับหรั่ง Sousvide กันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาทำสเต็กราดซอสเห็ดกันนะครับ เราจะปรุงรสเนื้อสเต็กของเรากันก่อนนะครับ โดยการโรยพริกไทย เกลือ ตามด้วยเนย กระเทียม และโรสแมรี่ครับ หลังจากนั้นเราจะนำเนื้อสเต็กของเราไป Sousvide ในอุณหภูมิที่ ห้าสิบสามจุดห้า องศาเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ หลังจาก Sousvide เสร็จแล้วเราจะนำเนื้อออกมาซับน้ำกันนะครับ แต่น้ำในถุงของเราเราจะเก็บเอาไว้ไปทำซอสเห็ดกันนะครับ หลังจากที่ผมใส่น้ำมันไปแล้ว ผมก็รอให้กระทะเดือดก่อนนะครับ จึงใส่เนื้อลงไป จี่ด้านมันลงไปในกระทะนะครับ เพื่อให้ด้านมันกรอบ เราจะใส่เนยทอดลงไปตามนะครับ เพื่อให้เนื้อของเรานั้นมีรสชาติของเนยและหอมกลิ่นเนยมากขึ้นครับ ขั้นตอนถัดไปคือการทำซอสเห็ดกันต่อนะครับ โดยการใช้กระทะที่เราเพิ่งทอดเนื้อลงไปนะครับ เราจะทำซอสด้วยไฟอ่อนนะครับ เริ่มด้วยใส่กระเทียมลงไป หลังจากนั้นตามด้วยเห็ด ผัดเห็ดสักพักหนึ่งเราจะใส่น้ำเนื้อที่อยู่ในถุง Sousvide ของเราตามลงไปครับ ผัดเห็ดของเราไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งเห็ดของเราได้ที่แล้ว หลังจากนั้นเราจะใส่ครีมตามลงไปครับ และปิดท้ายด้วยเกลือกับพริกไทยเหมือนเดิมนะครับ ผัดไปเรื่อยๆจนกระทั่งซอสของเราเริ่มข้นขึ้นแล้ว จากนั้นก็ได้ที่แล้วครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเมนูสเต็กเนื้ออันนี้กันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ